สวัสดีครับ เอ เอส พี นำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ชมการแข่งขันฟุตบอลลีโวลีกคัพ รอบ สามสิบสอง ทีมนะครับ คู่ระหว่าง เอ็ม เอช นครศรีซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เก้าสิบนาทีเกมเริ่มครับ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้นะครับ ชุดสีม่วงเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน ทีมเยือนบุรีรัมย์มาในชุดสีเขียวล้วนนะครับ จัดมาติดติดแล้วตัดได้อาทิตย์ปุจิดาเจอตัดลูกนี้ครับได้ฟาวล์
ตัดสินใจเอามือเนี่ยดึงไว้เลยแล้วครับแล้วเจอเหลืองไปด้วยแล้วครับธนกิจเหลืองแรกของเกมนี้มาแล้วครับ
คอสเข้ามาลึกดักเอาไว้ได้ จังหวะสอง ดูบอลสวนของทางนครศรีครับ วางไปข้างหน้าอ้าวล่ะอังเดลุยส์หลุดขึ้นมาแล้วอังเดลุยส์จี้จี้แต่งบอลแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห หลุดออกไปครับพยายามจะฟ้องว่าโดนตัดจากข้างหลังครับ
ไหลแล้วครับจังหวะจังหวะใช้บอลแล้ว speed มาครับเนี่ยครับมันไม่เชื่องเท้าหรอกแล้วจังหวะยิงเนี่ยวางเท้าไม่ดีกลายเป็นบอลปิ้นไปเลยครับ โอ้โหแล้วเจาะทางฝั่งซ้ายเยอะแล้วครับเริ่มต้นมาสักเกือบเกือบจะสี่นาทีของทางนครศรีซิตี้ครับ เก๋าแล้วครับ
ครับ คือบีบทันที แล้วเดินเกมเต็มที่ครับเจ้าบ้าน แทงเข้าในมาสกิดต่อครับเรียว ตัดเข้าในมาลูกนี้โอ้โหล้มไปเองนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแล้วตัดเข้ามา ดูครับจังหวะนี้ดูเหมือนจะเนี่ยครับ พุ่งล้มไปเองนะครับ
แล้วมาให้เป็นใบเหลืองกับทางอัครวิทย์เสมารำเลยครับ ข้อหาที่ไปพุ่งล้มครับโอ้โหชัดเจนครับแบบนี้ <laughs> ชินิพัฒน์นี่ภาพที่เห็นแล้วครับเหลืองที่สองของ เอ็ม เอช นครศรีแล้วครับ
นากร นาเดบดินนาเดบดินวางไปเกี่ยวสวยครับคาสตายิดาคาสตายิดาตักไปข้างในแล้วตั้งมงลูกนี้โอ้โหหลุดจอกไปครับ โอกาสยิงครั้งแรกของทางบุรีรัมย์ครับ
ได้สวยแล้วครับมีพื้นที่ ตรงนี้คาไซด้าเปิดมาแล้วครับเป็นโบลิงกีที่หม่งแต่ว่ามันเฉียดเสาไกลไปนิดเดียวแล้วครับ
หนังนี้ดันสูงเลยนะครับยัดในมา แล้วแทงมาโหวันนี้อังเดหลุยส์ครับอังเดหลุยส์จี้แล้วทะลุมาได้ซัดลูกนี้โอ้โหเจอเซฟครับยิงตรงตัวไปครับโอ้เซฟสำคัญเลยครับของนพพลให้ธีรดลครับธีรดลแทงต่อมาอาทิตย์อาทิตย์สุดเส้นแล้วเจอเข้าลูกนี้โอ้โห ก็ต้องเสียฟาวล์ครับไม่เจอบอลเลยนะครับมิราช
เข้ากวาดทีเนี่ยครับร่วงเลยครับล้มทั้งยืนเลยครับแบบนี้ อืม คืออาทิตย์เนี่ยเหลี่ยมดีกว่านะครับพยายามที่จะบังแล้วจะแต่งบอลต่อแต่ว่าเจอกวาดเข้ามาก็เป็นจังหวะฟรีคิกของบุรีรัมย์เลยครับ
ฟรีคิกโดยรัตนากรใหม่คามินะครับรัตนากรเล่นเรียดมายังดักเอาไว้ได้ครับ ได้
จังหวะกะเล่นลูกสูตรยัดเข้าเสาแรกครับบูเรนกิจะฉกมาแต่ว่า ยังไม่ผ่านแนวรับครับ
เตะมุมครับเปิดเข้ามาแล้วชกออกไปก่อนครับชยานนท์ ชิติพัฒน์ชิติพัฒน์ วางเข้าไปข้างในได้โคครับลูกนี้ หลุดออกไปเองครับทางอาทิตย์
ทางชนนท์เนี่ยเจ็บนะครับในช็อตที่ออกมาตัดบอลตรงนี้ ไปปะทะโอ้โหแต่ว่าเหมือนจะปะทะกันเองด้วยครับผู้ตัดสินเลยไม่เป่าหยุดเกมนะครับ ก็ถูกแล้วครับแบบนี้
จะเตะมุมโดยชุติพลทองแท้นะครับ วันนี้ชยานนท์นี่ก็ออกมา ตัดลูกกลางอากาศได้ สวยงามหลายช็อตเลยนะครับชุติพลเตะมุมมาแล้ววิ่งเข้ามาโขกลูกนี้โอ้โหยังช่วยกันไว้ได้ครับ วิถีบอลนี่เหมือนจะเสียบมุมแล้วนะครับบุรีรัมย์ลุยต่อชุติพลขอไปแล้วบินปัดออกมาโดนกระแทกผู้ตัดสินว่าอย่างไรครับอ่าสุดท้ายก็ ให้เป็นการฟาวล์นะครับ
ชยานนท์ไกรเมธ บอลจังหวะเตะมุมเลยครับชุติพลทองแท้ ก็พยายามย้ำไม่เสาไกลครับโอ้โหบริงกี ได้ได้หม่งเนี่ยยังติดบล็อกอยู่เลยครับโอ้เป็นเรียวที่มาช่วยเกมรับได้
ครับ
แล้วอีกทีหนึ่งครับ ย้ำเข้ามาตรงนี้ฟาวจริงๆครับ
ครับ
คือไม่ถึงบอลครับทางอาทิตย์บุตรจินดา
มาสองเป็นของบุรีรัมย์นะครับ ชุติพลคอสมาบอลกิล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับคัสตายาดาคัสตายาดาจะลุยต่อไหมคัสตายาดาเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ วางยาวมาเราเสยต่อได้แล้วมีโอกาสโอ้แต่ว่าน้ำหยุด บอลกิคืนกลับมาคัสตายาดายิงขวาลูกนี้มีฉลับชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ครับบุรีรัมย์
จังหวะไหลขึ้นมาของทางของทางโบลินกิเลยครับนั่นแหละมันเช็ดเสาเหลี่ยมนอกครับ มีลื่นครับโอ้โหบอลมันไม่ไปใจเท่าไหร่เนี่ยครับโอ้ยิงมีฉลับเนี่ยขาตายไปแล้วนะครับชยานนท์ เซฟแค่ด้วยสายตาเลยครับโอ้ฉีดยามามีฉลับครับโอ้แต่ว่า ยังไม่ดีพอที่จะเป็นประตูเลยครับ แต่งซ้ายเขาขวาโอ้โหนิดเดียวเลยครับ
แต่ผมต่อครับเปิดเข้ามาเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ เอฟ เอช นครศรี รบินรบินโอ้โหตัดฟาวใส่อาทิตย์แล้วต้อง <laughs> แหม โมโหนะครับอาทิตย์แต่ว่านฤบดินเองก็ยอมนะครับ
ตั้งใจโดนใบเหลืองไว้ด้วยเลยครับนาเรบรินให้สัญญาณแล้วครับคาเซด้า
คาสไตดาเปิดมาก็ยังช่วยกันสกัดเอาไว้ได้นะครับ เก็บรับถือว่ารัดกลุ่มแล้วบอมไปทีครับแล้ว <laughs> จะถึงสุรก้าอยู่แล้ว แถวสองหนุนเข้ามาแล้วมงตั้งแล้วสุรก้าสุรก้าจะดกลูกนี้ชนคานอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหไม่ได้ครับบุรีรัมย์แหมลุ้นทั้งสนามครับ สุดท้ายชนคานออกไป
มันโดนเหลี่ยมบนเลยครับโอ้จังหวะที่หม่งจุดพลุมาครับ แล้วหม่งไม่ดีครับหม่งเคลียร์ไม่ขาดบังนะแล้วก็กระดกแบบกะคลาสสิกเลยครับโอ้โหเกือบหน้าแถวๆสามเหลี่ยมเลยด้วยครับ
ค่อยๆพาขึ้นมาแล้วก็วางยาวอีกครั้งหนึ่งครับ แทงตรงกลางเสยต่อมาเข้าซ้ายชุติพลยิงไปโอ้โหลูกนี้ยังเจอบล็อกนะครับ สุดท้ายออกหลังครับมีบล็อกของทางพานุพันธ์
ไกลเลยครับ ชุติพลทองแท้ เช็ดมาแล้ว ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหคือรอดด่านแรกมาอย่างทางธนกฤษได้ครับโอ้มีฉลับด้วยครับ
ครับ
มันฉลับมาติดบล็อกอีกทีหนึ่ง
แต่บุมต่อครับชุติพล เปิดโค้งมายังโขกทิ้งออกมาได้ครับอาทิตย์ แถวสองเป็นของบุรีรัมย์แล้วออกมาที่ชุติพลชุติพลขอไปเขตโทษแล้วโขกมาเสาสองยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์แล้วครับ ก็เป็นทางบุรีรัมย์ที่ได้ประตูขึ้นนำนะครับจากทางชุติพัฒน์แทนกลาง
นาทีสี่สิบสามแล้วครับโอ้ปลดล็อกได้สำเร็จแล้วครับบุรีรัมย์ จากจังหวะครอสเข้าไปแบบนี้เลยครับนี่คือหนึ่งจุดเด่นของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้เลยครับเติมขึ้นมาครับชุติพลเปิดครับบอลโค้งมาโอ้มีจังหวะที่มันไปฉลับแล้วมาเข้าทางชิติพัฒน์พอดีครับ ตั้งใจจะเปิดเข้าข้างในโอ้เป็นอาทิตย์ที่มงเลยเหมือนจะผิดเหลี่ยมมาเข้าทางชิติพัฒน์นะครับกลายเป็นว่าตั้งให้ทางชิติพัฒน์เนี่ยได้ยิงนิ่มๆเลยครับไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหคือไม่มีใครประกบด้วยครับ ยืนโล่งอยู่คนเดียวแล้วก็แปเข้าไปแล้วครับหนึ่งสุดแล้วครับผู้มาเยือนออกนำไปก่อน ถือว่า ได้ประตูในช่วงสำคัญเลยเลยครับในช่วงท้ายครึ่งแรกแบบนี้ครับ
เกมกลับมาเดินต่อนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับคุณนพเดชเมืองงามเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกมานำ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอส พี นำคุณผู้ชมกลับมารับชมกันต่อนะครับศึกรีโวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับรอบ สามสิบสอง ทีม เราดูจังหวะนี้จะลุยต่อเลยครับครึ่งแรกนะครับ ทางชุติพัฒน์แทนกลาง บอลเร็วครับอ่ะจี้ครั้งหนึ่งครับอังเดลุยส์อังเดลุยส์เข้าซ้ายปาไปตรงกลางไม่ถึงเพื่อนครับต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ มันอิรฟานนะครับ
เนี่ยสนั่นมารอแล้วเลยครับตัวไกล ความเร็วในหลุยถือว่าจัดจ้านมากๆนะครับ นี่เปิดเข้ามาแบบนี้
ยิงเลยครับจังหวะนี้ก็ ข้ามคานออกไปนะครับ
ตัดมาขอลองส่องบ้างเลยครับ บอลทางซ้ายเลยครับ เป็นอัครวิทย์ลากโอ้โหผ่าน สองพันสาม มาแล้วก็สุดท้ายจบที่เรียวเลยครับในปั่นโค้งมาแต่ว่ามันกดไม่ลงครับ
อาสตายาเข้าในมาที่สุภชัยสุภชัย หยอดไปทางซ้ายให้กับโบริกิสุภชัยตามมาเก็บได้เล่นกับอาทิตย์สุภชัยยิงตามน้ำลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ หนีไปเป็นสองต่อศูนย์นะครับจากสุภชัยใจเด็ดครับ
โอ้จูนหนึ่งสองสวยมากๆเลยครับสุภชัย นาทีที่สี่สิบแปดแล้วครับบุรีรัมย์หนีเป็น สองศูนย์ แล้วครับ โอ้โห กำลังฮอตมากๆเลยครับ
สามเกม
ในลีกยิงไปแล้วเก้าประตูครับวันนี้มาบวกอีกหนึ่งประตู ถือว่าความเข้าใจในเกมสุดยอดเลยครับ ให้แล้วไปครับโอ้โหเล่นช็อตเดียวกับทางอาทิตย์บุญจินดาครับ เปิดมาเนี่ยมงกลับมาไม่ดีเลยครับ จังหวะของนิราชหนึ่งสองมาแล้วก็ วอลเล่นี้แบบไม่ต้องจับเลย โอ้บอล เสียบมุมเลยครับหมดสิทธิ์รับครับทางชัยนนท์ไกรเมธครับ
ถือว่ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับสุภชัยใจเด็ดนะครับ นี่ครับทำกันกับอาทิตย์แล้วก็เนี่ยครับโอ้ไม่ต้องจับเลยครับคือ วางเท้ายิงเสียบมุมเข้าไปเลยครับสองต่อศูนย์ครับ ทางอาทิตย์บุตรจินดาลุยเลยครับทางนครศรีพานุพันธ์ แทงทะลุมานิราตัดเข้าในมาสวยครับแล้วยิงด้วยซ้ายแล้วโอ้โห แม่ยิง หนีมือก็จริงครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
บอลมันค่อยจังหวะทางขวาเติมขึ้นมาครับหักเข้าในตามสูตรเลยครับนิราชโอ้แต่ยิงซ้าย วางเท้ายิงแล้วไม่เต็มเท่าไหร่เลยครับ จังหวะวางเท้าเสียเหลี่ยมเสียหลักด้วยครับ มันทำให้ยิงยาก
ฟรีคิกครับอัครวิทย์อัครวิทย์เล่นลูกสุดไหลมาตรงกลางแล้วกดลูกนี้ หนีฉลับนะครับ ก็ยังได้เตะมุมอยู่ครับนิราช
จังหวะคัตแบ็กมาครับ ยิงแถวแถวบริเวณหัวกะโหลกครับแต่ว่า
อาวิทย์
บอล
แทงต่อไปข้างหน้าครับอังเดหลุยพลังยังเหลือนะครับเอาดวลกับทางสัสลัก อังเดหลุยอังเดหลุยผ่านไปสัสลักครับแล้วแทงว่าลูกนี้ลึกไปโคเน่ยิงติดบล็อกของธีราทร เก็บได้อาทิตย์ปัดลูกนี้ก็รับกระชอกแต่ว่าก็ยังตามเก็บงานได้ครับนพพล
มาตะครุบได้ทันนะครับ ยิงมาติดบล็อกก่อนนะครับโคเน่แล้ว ตัวนี้ไม่สนแล้วครับยิงไกลมันตกพื้นแต่ว่าบอลมันกระดอนไม่ได้ห่างตัวนพพลเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
ตามมาเก็บไว้สบายๆ
ถ้ารับกระชอกมานี่มีสิทธิ์เสร็จสมศักดิ์ครับผ่านแล้วลุยขึ้นมาครับธีราทรไปคืนมาได้กดด้วยขวาลูกนี้ข้ามคานออกไปครับอาทิตย์บุตรจินดา
ลูกเนี่ยบอล กดไม่ลงเลยครับ ธีราทรเองก็ จังหวะไหลขึ้นมาถวายพลาดเลยเลยครับแต่ว่ายิงแล้วมันติดไซส์เลยครับจังหวะฟรีคิกเลยครับ ธีราทร
เปิดเข้าไปครับธีราทรแล้วเสยต่อมาลูกนี้ก็รับสบายครับโอ้โห
ไม่ได้ใกล้เคียงกับการที่จะย้ายไปในตอนนี้นะครับบอลแทงช่องมาแล้วครับแล้วได้กดเลยครับแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบเลยครับ จังหวะไหลเข้าช่องมาครับ โอ้โหยิงเนี่ยมันปิ้นมาเยอะเลย
ออกมาที่อังเดรหลุยส์อังเดรหลุยส์ครับจี้อังเดรหลุยส์จี้โยกตัดเข้าในแล้วเข้าขวายิงลูกนี้เจอบอลครับเป็นเตะมุม
แรงเนี่ยยังดีอยู่เลยครับอังเดหลุย ทางขวานะดูจังหวะยึกยักไปยึกยักมาครับ โยกแล้วยิงมีฉลับมันหลุดเสาออกไปครับ
นายมาพลิกได้ครับ สลัก ไหลกลางมาสุภชัยสุภชัยดีดไปพื้นที่คาสไตด้ากดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหยิงปลดออกหลังไปเองครับ
ผู้ชายก็ให้ช่องมาเลยครับ ดีดออกขวามาแล้วดูจังหวะวางเท้ามันเน้นมากไปหน่อยเลยครับกลายว่ามันหมดมากไป
ได้นะครับ เป็นสั้นสุภชัยเปลี่ยนไปซ้ายสุดสุพนัทหักกลับมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ถ้าเข้านี่สนั่นแน่นอนครับเสียงกรี๊ด
บอล ยาวๆมาครับนี่ครับยกมาแล้วดู ต่างมันแรกดีมากครับโอ้ล็อกหายเลยแต่ว่ายิงแล้วกะหักข้อหลอกเสาแรกอีกชั้นหนึ่งครับ กลายว่าหักมากไปหน่อยหนึ่งครับ ได้ลุ้นเลยครับ
ทางอัครวิทย์เสมารามนะครับโอ้ย้อนมาไกลเลย นิราชนิราชยิงไกลเลยครับแล้วแล้วก็ชอกออกมาแล้วนพพลโอ้โหยังตามเก็บงานได้ครับ แม่อาทิตย์ดาวสว่างนี่ ง้างจะหวดอยู่แล้วครับ
โอ้โห บอลแรงมากนะครับ ลึกมาเนี่ยเราดูกดเต็มข้อเลยครับบอลสายมาแล้วรับกระชอกมาแล้วครับ คนยิงเป็นนิราชเลยครับโอ้บอลมีฉลับด้วยครับ แต่ว่าปฏิกิริยาถือว่าเร็วครับต้องเราต้องชมทางอาทิตย์ด้วยนะครับที่ถือว่าชักเท้าหลบไปก่อนนะครับ
เจอดักได้โดยรัตนากร สุพนัทเหมือนตาแทงมาให้ธีราทรธีราทรดีดต่อมาคาไซด้าดึงจังหวะเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห มีฉลับนะครับ
ไม่เป็นประตูเลยครับดูช็อตนี้ก่อน ให้มาครับแล้วแต่งตัวมากไปหน่อยนึงเลยครับโอ้สุดท้ายโดน บีบเข้ามาสองคนแล้วครับฮาเซด้า แต่ต้องชมจังหวะที่ธีราทรยกมาให้เลยครับไอเดียดีมากครับ นี่บอลจะสองด่านทำให้
สลักตั้งป้อมเหมือนจะยิงไหลมาที่ฮัสไซด้าแทงมาตรงกลางอาทิตย์ปุติดาค่อยๆชิปลูกนี้ชดคานโอ้โห
มันฉลับ
แม่บรรจงแล้วนะครับแต่ว่าเจอคานเต็มๆ
คลาสสิกเลยครับ อาทิตย์จังหวะโยนเข้ามาครับ แล้วดูครับหลอกสนิทเลยครับมันชนคาน ไม่โดนเหลี่ยมในเลยครับ โอ้เจ้าเด่นเนี่ย ขาตายไปแล้วด้วยเลยครับ ดูจังหวะหลอกสายตาครับหลอกจะจ่ายแต่เลือกยิงนะครับ เกือบที่จะมีชื่อบน scoreboard แล้ว
โอ้โหแต่ว่า ทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีแล้วครับเข้าทางยังไม่ยินนิราชรอเพื่อนแต่ว่าสุดท้ายได้กดลูกนี้โอ้โห วิธีบอลนี่นี่อันตรายนะครับแต่ว่าหลุดกรอบไป
ใกล้เคียงโอ้จังหวะนี้ต้องยิงไว้ก่อนเลยครับดูจังหวะแต่งหาขวามาแล้วก็ใส่เลยครับโอ้โห กะเล่นเสาแรกครับแต่ว่ามัน
มาแล้ว
หลุดกรอบ
สรวัตร ยังไม่มีช่องเปิดครับเล่นกับทางนิราชสรวัตรพาหนีเข้ามาจีจีแล้วยัดฉีดยาเลยครับโอ้โหนพพลยังเอาอยู่
อ่านทางบอลดีมากนะครับ ตำแหน่งยืนก็ถือว่าดีเลยครับดูนะครับฉีดยามาโอ้โห ถือว่ารับ
ธีรวัตร ต่อมาที่สมศักดิ์โอ้แล้วผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามนะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นบุกมาเอาชนะ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
สองประตูของบุรีรัมย์ก็ได้มาจากชนิพัฒน์แท่นกลางครับนาทีสี่สิบสามแล้วก็สุภเชษใจเด็ดครับลงมาบวกในช่วงครึ่งหลังนาทีที่สี่สิบแปดครับ